ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข
สำหรับวันนี้ค่ะพลอยก็ยังอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดูแลรักษาสุขภาพด้วยวิธีการธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับโสมนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะพูดถึงโสมแล้วเนี่ยจะทานได้ง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่ามีหลายชนิดหลายวิธีในการรับประทาน จะทานอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ ต้องบุกมาถึงถิ่นกำเนิดค่ะ ที่อยู่คู่กับแหล่งเยาวราชนะคะ มาถึงร้อยกว่าปี นั่นก็คือที่ร้านเวชพงศ์โอสถหรือว่าฮกอันตึงนะคะ ยินดีต้อนรับคุณอภิญญาเวชพงษาค่ะ
ดีคะ
สวัสดีค่ะ คุณอาค่ะ เราก็ได้พูดคุยกันไปบ้างแล้วนะคะว่าโสมมีหลากหลายชนิด
ค่ะ
โสมคนเราก็คุยไปแล้วแพงที่สุด
ค่ะ
โสมเกาหลีก็คุยไปแล้วมีสีเข้มๆวันนี้นะคะ
ค่ะ
มีอีกสีหนึ่งที่หน้าตา
คือโสมขาว
แปลกๆไปโสมขาวอืม
ใช่ไหมฮะที่ที่เราได้คุยว่าโสมขาวโสมแดง
ค่ะ
โสมเกาหลีนะคะโสมขาวนี้จะมีโสมของเอ่อที่ที่สรรพคุณที่ดีที่สุดคือจากอเมริกาถิ่นกำเนิดที่อเมริกาซึ่งจะปลูกมากแถบวิสคอนซิน
อืม ก็จะมีอากาศเย็นๆหน่อย
ค่ะอากาศเย็นแล้วก็ดินฟ้าอากาศและพันธุ์ของมันจะพิเศษนะฮะค่ะแต่แถบนั้นจะได้ได้ได้โสมที่ดีที่
ค่ะ อืม ที่เห็นอยู่แตกต่างกัน
ค่ะ ตามขนาดของไซส์ที่ของโสมแต่ละแต่ละต้น
อ๋อ
เราจะไล่ตั้งแต่ต้นที่เล็กที่สุดราคาก็จะเบายอมย่อมยาวลง
เล็กสุด อ๋อ
จนกระทั่งใหญ่ที่สุดคือขนาดนี้นะคะ
อันนี้นะคะค่ะ
ค่ะซึ่งจะขึ้นขึ้นกับเอ่อเวลาการปลูก
อู้ ค่ะ
ซึ่งขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยต้องใช้เวลายาวนานฉะนั้น
ยิ่งใหญ่ก็คือยิ่ง
ค่ะยิ่งยิ่งค่ะยิ่งยิ่งนานแล้วจะคุณภาพจะดีดีที่สุดนะคะคุณสมบัติพิเศษของโสมอเมริกาคือจะให้พลังกับผู้ที่ใช้พลังเกินไปอย่างผู้พวกคุณเนี่ยเวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์ดึก
ยิ่งนานค่ะ อ๋อ ค่ะ
การพักผ่อนไม่พอแทนที่จะหลับให้หกชั่วโมงเหลือสองชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
เป็นการใช้พลังเกินไปตรงนี้ก็เหมือนอย่างรถวิ่งนานเครื่องมันจะร้อน
แล้วก็พักผ่อนไม่พอ ไม่หยุดเลย
ตัวนี้จะเป็นตัวดับร้อน
แล้ววิธีในการที่เราจะจะรับประทาน
รับประทานนะคะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับโสมเอ่อโสมคนกับโสมนั้นจะโสมมากถ้าเป็นผู้สูงอายุอาจจะใช้อม
อุ๊ย
ฮะเราจะสไลด์เป็นแผ่น
ก็จะขมๆ
จะไม่ขมมันจะขมชุ่ม
เหรอคะช่วงช่วงคอหน่อย
ฮะ ตามหลังด้วยชุ่มนะคะ
ค่ะ
จะสไลด์เป็นเป็นเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ
แผ่นๆบางๆ
ฮะจะไปตุ๋นเป็นเอ่อเป็นซุปกับไก่กับปลาหรือกับหมูก็ก็แล้วแต่ก็ได้ฮะ
ก็ได้อ๋อ
หรือจะบดเป็นผง
ค่ะ
ใส่แคปซูลสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สะดวกที่จะกรึบๆทีละ
ค่ะ อย่างนั้นได้ประโยชน์เหมือนกันไหมคะ
สองเม็ด ได้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันหรือว่าจะเอ่อจะเป็นผง
ได้เหมือนกันอืม
ใช้ชง
ค่ะ
เหมือนทานกาแฟก็ได้
แล้วเราจำเป็นจะต้องทานบ่อยบ่อยมากไหมคะ
ใช่ ก็อยู่ที่ความอ่อนแอของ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 ร่างกายของแต่ละคนอย่างบางคนทำงานวันละยี่สิบชั่วโมง
ของร่างกายของเรา ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์ละเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยไม่หยุดเลย
ถ้าถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยเนี่ยร่างกายก็จะทรุดจะโทรมเร็วแล้วก็จะไปเอฟเฟกต์ถึงตับหัวใจ
อืม ค่ะ
ซึ่งทำงานหนักเกินนะคะก็จะทำให้เครื่องพังเร็ว
อืม โอ้โฮ อันนี้เป็นวิธีการรักษาเครื่อง
เปรียบเสมือนเครื่องเหมือนเครื่องเครื่องยนต์หรือรถที่เราขับนั่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าหากว่าทานสม่ำเสมอก็ไม่จำเป็นว่าต้องทุกวันนะคะถ้าหากว่าเราเรารู้ว่า
เราควรจะทานก็
ช่วงนี้เรา
ทาน
overwork ไปแล้วเราก็
ค่ะ ก็ทานเสียหน่อย
ทานให้มากขึ้นหน่อยค่ะก็ชงเป็นน้ำหรือเป็นแคปซูล
อืม ค่ะ
ก็ย่อมได้เพราะว่าสะดวกเพราะทางร้านเราจะบริการให้ตามที่ลูกค้าสะดวก
แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนเราก็จะจัดให้แบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ถือเป็นอีก อย่างที่บอกนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดสนใจนะคะ มาขอคำแนะนำจากผู้รู้ได้นะคะ
ยินดีค่ะ
จะได้ทานโสมได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะกับลักษณะร่างกาย
ยินดีค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะคะ ที่ถูกต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอภิญญามากนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ